สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่การประกวดสุภาพบุรุษเมืองย่าปี 2024 ซึ่งวันนี้นะครับผมจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช ผมแบงค์พันธ์วาทศิลป์รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการภาคสนามในวันนี้ครับ ก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะครับผมแล้วก็คุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง LIVE สดของเราด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะได้ทราบผลกันแล้วว่า น้องๆทั้ง 20 ท่านที่ผ่านเข้ารอบกับเรามา ใครจะเป็นผู้ชนะเลิศในค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็ขอบอกก่อนเลยว่าเวทีของเราจะมีการประกวดต่อระดับเวที International ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรตินะครับผมจากแขกผู้มีเกียรติผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ ร่วมเดินพรมแดง เดี๋ยวไปพบกับทุกๆท่านกันเลยครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ว้าว คู่แรกของเรานะครับผมขอต้อนรับคุณวิศนชัยนันทระบงศ์ผู้อำนวยการกองประกวด Gentlemen of Korat Thailand หรือสุภาพบุรุษเมืองย่านั่นเองนะครับ และท่านที่สองครับ คุณปุณิกากุลสุนทรรัตน์คุณพรฟ้านะครับผู้จัดการกองประกวด Miss Universe Thailand ว้าว สวยงามมากๆเลยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ บริเวณหน้า backdrop นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ และขอต้อนรับนะครับคุณแม่นินะครับ นิพาพันธ์คุณแม่นิพาพันธ์ศรีพงศ์ครับ และคุณแม่วรนันท์วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมที่ให้เกียรติกองประกวดสุภาพบุรุษเมืองย่าในการเดินพรมแดง แล้วก็ร่วมนะครับรับชมร่วมเป็นเกียรติให้กับพวกเราครับ เดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพที่บริเวณหน้า backdrop ได้เลยครับ เรียนเชิญคุณแม่ถ่ายภาพนะครับ อีกหนึ่งท่านครับ ลงมาแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ คุณแม่เรนิวนะครับผมมาในชุดสีส้มสีโอรสสวยงามมากๆนะฮะเดี๋ยวคุณแม่มาถึงแล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพที่ backdrop ได้เลยครับ ก็เวทีของเรานะครับผมได้จัดมาต่อเนื่องนะครับ ปีที่แล้วปีนี้เราก็จัดยิ่งใหญ่อลังการอีกหนึ่งครั้งนะครับ และขอต้อนรับครับผู้บริหารจาก NZ Chat ครับ นี่โอ้โหสวยงามมากๆนี่ก็เป็นอีก หนึ่งเครือข่ายนะครับผู้สนับสนุนนะครับที่ร่วมสนับสนุนกับเราแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับเราตั้งแต่การเก็บตัวที่เดอะแพนโดราแคมป์เขาใหญ่ตลอด2คืน3วันแล้วก็วันนี้ก็มาร่วมเป็นเกียรตินะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับเดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพครับอีกหนึ่งท่านครับจาก เดอะแพนโดราแคมป์เขาใหญ่ นี่ก็อีกหนึ่งผู้สนับสนุนหลักนะครับผมเป็นที่เก็บตัวการประกวดครับ คุณแสงสุดหล่อของเรานั่นเองนะครับวันนี้ก็ให้เกียรติกับทางกองประกวดสุภาพบุรุษเมืองย่าด้วยคุณแสงก็อยู่กับเราตลอด3วัน2คืนที่เดอะแพนโดราแคมป์เขาใหญ่นะครับดูกิจกรรมดูแลน้องๆผู้เข้าประกวดได้ดีมากๆนะครับต้องชื่นชมแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ มาแล้วครับจาก ดร.บิ๊กคลินิกครับนี่คุณหมอบิ๊กนะครับผมกับคุณโมนะครับวันนี้สวยหล่อกันเลยทีเดียวต้องขอขอบพระคุณอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับใครที่อยากสวยอยากหล่ออยากเพิ่มเติมใบหน้าส่วนตัวตรงไหนนะครับก็เรียนเชิญได้เลยที่ดร.บิ๊กคลินิกนั่นเองนะครับผมอยู่ทางเข้าปากซอยมหาชัยนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเชิญถ่ายภาพครับขอบคุณมากๆครับ นี่ก็ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็ขอเสียงต้อนรับครับคุณอาทิตย์ GM จากโรงแรม Center Point 21 โคราชครับ นี่ต้องขอขอบพระคุณอีกหนึ่งท่านนะครับผมซึ่งเป็นที่พักให้กับน้องๆนะครับผมที่เก็บตัวในช่วงของวันที่ 6 แล้วก็วันที่ 7 แล้วก็เป็นสถานที่ตรงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอเสียงปรบมือกับบอสกอฟครับโอ้โหมาสหล่อเลยนะครับวันนี้ แล้วก็คุณเจ๋งกับคุณพงษ์ครับเขาหล่อแพ็คคู่กันจริงๆนะครับ3ท่านนี้นะฮะ จากโคราชเทเลคอมนั่นเองครับก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากผู้สนับสนุนนะครับผมผู้สนับสนุนหลักแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมงานกับทางกองประกวดสุภาพบุรุษเมืองย่าครับอีกหนึ่งท่านครับ ว้าวเซเลบของโคราชครับ คุณเนตนะฮะ ก็ตอนนี้ฝากรายการด้วยนะครับของเขานี่ไปทุกรายการนะครับทางหลากหลายช่องทางมากๆนะครับผมจากพี่เนทนะครับขออนุญาตเรียกแล้วกันนะครับแล้วก็มีความสามารถเก่งมากๆด้วยนะครับ นี่ขออีกรอบได้ไหมฮะ <laughs> ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพครับขอบคุณคุณเนทนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก สองท่านนะครับผมที่ให้เกียรติกับกองประกวดนะครับ คุณหนุ่มครับเป็นครูนางงามนะครับหลากหลายเวทีครับและคุณครูจอยนะฮะจาก Little Kid Thailand ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม พี่หนุ่มก็วันนี้ร่วมเป็นกรรมการตัดสินนะครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ Welcome Mr. Faiz from Malaysia and Dr. Mark from Philippines Mabuhay. Welcome to นครราชสีมาครับ อันนี้ก็เป็นอีกสองท่านนะครับผมที่จะมาต้อนรับน้องๆผู้เข้าประกวดสุภาพบุรุษเมืองย่าสู่เวที International นะครับ นี่ก็ขอต้อนรับคุณจีนะครับผมกับน้องเอย่าจากเรือนมณีโคราชนะครับใครที่อยากจะทานอาหารนะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับไปฝากท้องได้ที่เรือนมณีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาร่วมงานกับทางกองประกวดนะครับ อันนี้ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับผมขอต้อนรับคุณโอกับคุณเอครับก็จะมาร่วมนะครับผมในการประชาสัมพันธ์แล้วก็ สนับสนุนนะครับผมกับกองประกวดสุภาพบุรุษเมืองย่าในปี 2024 นี้ครับ ขอต้อนรับคุณจามด้วยครับจากพรจิรชาติ 15 นะครับก็ร่วมเป็นผู้สนับสนุนให้กับทางกองประกวดสุภาพบุรุษเมืองย่าด้วยนะครับมาพร้อมกับสาวสวยๆนะครับวันนี้ก็ บอกเลยว่าไม่มีใครแพ้ใครไม่มีใครยอมใครเลยนะฮะก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งจริงๆครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับผมก็จะได้พบกับน้องๆผู้เข้าประกวดทั้ง 20 ท่านด้วยนะครับ กับคุณราเชนท่านนี้ครับ เดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพที่บริเวณ backdrop ได้เลยนะครับ นี่สวยหล่อครับขอต้อนรับนะครับคุณโอกับคุณปุ๊กปิ๊กครับนี่คือ makeup ช่างแต่งหน้านะครับผมที่ดูแลน้องๆนะครับที่เดอะแพนโดราแคมป์เขาใหญ่กับพวกเรานะครับก็บอกได้เลยว่าดีกรีไม่ธรรมดานะครับนี่ก็ฝีมือระดับโลกเช่นกันนะครับผมที่มาร่วมรังสรรค์น้องๆนะครับในการประกวดสุภาพบุรุษเมืองย่าเดี๋ยวขอเรียนเชิญได้เลยครับบริเวณหน้า backdrop นะฮะ ขอต้อนรับครับคุณโจโจ้อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังครับนี่ใครที่ดู TikTok นะครับหรือติดตามเพจบอกเลยว่าโอ้โห เป็นล้านล้านวิวเลยครับ TikTok ของเขานะครับ และอีกหนึ่งท่านครับธิดาช้างเมืองย่า คุณจีจี้นะครับสวยงามมากๆขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับนี่มาพร้อมสายสะพายและชุดสีน้ำเงินปักเลื่อมนะฮะ และอีกสาวสวยอีกหนึ่งท่านนะครับที่ให้เกียรติร่วมงานกับกองประกวดในค่ำคืนนี้นะครับ สวยมากมี FC ด้วยนะฮะมี FC ด้วยเดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันบริเวณหน้า backdrop นะครับ นี้สาวน้อยๆน่ารักของเรานะครับน้องเคที่หนูน้อยเมืองย่านะครับเพิ่งได้รางวัลเมื่อวานสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับ และขอต้อนรับคุณไม้นะครับผมเป็น top 30 มิสทิฟฟานี่นะครับ มี FC มาด้วยนะครับวันนี้เดินทางมาเยือนที่โคราชนะฮะ และขอต้อนรับนะครับน้องมีนา Young and Fabulous ปากช่อง 2024 นะครับ เราฝากติดตามน้องด้วยนะฮะ สวยมากๆนะครับใบหน้าเป็นเอกลักษณ์นะครับคอยดูต่อเนาะว่าน้องจะไปเวทีไหนแล้วก็ฝากร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องมีนาด้วยนะฮะ นี่ก็ขอต้อนรับแล้วก็เป็นเกียรติกับทางกองประกวดมากๆนะครับผมสสรัชตะนะครับ จากสีคิ้วนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติกับกองประกวดสุภาพบุรุษเมืองย่านะครับในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพที่ backdrop ร่วมกันนะครับ และตอนนี้นะครับขอต้อนรับน้องๆผู้เข้าประกวดทั้ง 20 ท่านครับหมายเลข 1 น้องอุ้ยครับ ขอเสียงด้วยครับนายณัฐศักดิ์พุ่มน้อย นี่นะครับและหมายเลข2นะครับ นายประเมศโคคำลาน้องดีเจ เดี๋ยวเราจะมาพบกันนะครับเป็นช่วงที่ตื่นตาตื่นใจนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญน้องๆนะครับไปพักบริเวณด้านหลังเวทีได้เลยครับ และหมายเลข3นะครับที่กำลังลงมานะครับนายพานุทัศน์ธนวราภูวดลน้องแอลครับ โอ้โห มีป้ายไฟด้วยนะฮะ น้องแอลปืนโต น้องอุ้ยนะครับ FC อยู่ฝั่งนี้นะฮะ และอีกหนึ่งหมายเลขครับนายภูมิพิพัฒน์พรหมกันน้องทอน นี่เป็นเซเลบเป็น influ ประจำกองประกวดของเราด้วยนะครับในช่วงเก็บตัวน้องเป็นคนที่ energy แรงมากนะครับแล้วก็เก่งมากๆนะครับชอบทำคลิปทำ TikTok นะครับน้องทอนของเรานะฮะอีกหนึ่งหมายเลขครับผมหนุ่มหล่อนายธนากรเหินชัยน้องเปตองครับ เดี๋ยวน้องๆที่ลงมาถ่ายภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวเชิญเก็บตัวที่ด้านหลังเวทีได้เลยนะครับ อีกหนึ่งท่านครับนายวัฒสันจิตดีน้องไตเติ้ล อีกหนึ่งท่านนะครับผมนายอดิเทพชาติวัฒนสุคนน้องเต้าแก๊ส นี่มี FC มารอด้วยนะครับน้องเตาแก๊สนะฮะ หนุ่มหล่ออายุ18ปีครับ อีกหนึ่งท่านนะครับนายวิทยาดีแสงน้องนีโน่ วันนี้เรามีรางวัลที่เยอะมากๆนะครับก็ เดี๋ยวผู้สนับสนุนนะครับก็จะดูน้องๆว่าคนไหนที่เหมาะสมนะครับผมก็จะได้มอบรางวัลให้กับน้องๆท่านนั้นนะฮะ อีกหนึ่งท่านครับนายชนาจา ตุรวงศาครับน้องมอส โอ้โห น้องมอสนี่เขามีรอยยิ้มเป็นเอกลักษณ์นะครับอยู่ในกองประกวดก็สดใสตลอดเวลานะครับ อีกหนึ่งท่านครับ นายวัชรพงษ์แข็งขันน้องปอน นี่นะฮะน้องปอนก็ ใครที่อยากพบน้องปอนอยากเจอน้องปอนเชิญได้ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ <laughs> จะเป็น reception คอยต้อนรับทุกท่านอยู่ที่สุวรรณภูมินั่นเองนะฮะ อีกหนึ่งท่านครับหนุ่มหล่อนนายกิติพงศ์กอบัวแก้วน้องนาย ตอนนี้เราเดินทางมาถึง12ผู้เข้าประกวดแล้วนะครับเราจะมีทั้งหมด20หมายเลข อีกหนึ่งท่านครับนายกันทีภพเบคุณทศน้องเจมส์ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมีรอบ โชว์ความวัดวิวเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้กับผู้ชมด้วยนะครับสำหรับ20ผู้เข้าประกวดนะฮะ อีกหนึ่งท่านครับ นายถาปกรณ์แถวกระต่ายน้องสต็อป โอ้โห อะไรนะฮะน้องสต็อปพ่อเที่ยงจากเรื่องแมนสวงใช่ไหมครับนี่มีป้ายไฟด้วยพ่อเที่ยงแมนสวงฮะน้องสต็อปนั่นเองครับ เก็บเสียงไว้รอบต่อไปด้วยนะฮะ <laughs> ครับผม อีกหนึ่งท่านนะครับที่กำลังลงมานะครับนายอนุชาอินทรชนะน้องโดม นี่เอาอีกครับ โอ้โห <laughs> สุดยอดครับสุดยอดมากๆนะฮะกองเชียร์ อีกหนึ่งท่านนะครับผมนายชนะเศรษฐ์ประกรณ์ภัทรพงศ์น้องเซกิ หนุ่มหล่ออายุน้อยที่สุด ในกองประกวดนะครับผม วันนี้ก็ตลอดการเก็บตัวมีพี่ๆนะฮะคอยดูแลน้องๆนะครับผมตลอดการเก็บตัวด้วยน่ารักมากๆนะครับ อีกหนึ่งท่านครับนายอธิพัฒน์เงาะเศรษฐ์น้องพีท I love energy นะครับผมของทุกท่าน <laughs> อันนี้เชียร์ใช่ไหมโอเค แล้วหมายเลข20สุดท้ายนะครับผมนายรัชนนท์แย้มกระจ่างน้องยูโร ครบแล้วนะครับผมสำหรับน้องๆทั้ง20ท่าน20ผู้เข้าประกวดนะครับเดี๋ยวน้องๆเก็บตัว และที่กำลังลงมา อันดับที่2สุภาพบุรุษเมือง และอีกหนึ่งท่านนะครับน้องทีมรองชนะเลิศลำดับที่ ครับผมก็ตลอดการเก็บตัวก็มีพี่ๆนะครับคอยดูแลน้องๆนะครับให้คำแนะนำตลอดการเก็บตัว แล้ววันนี้นะครับก็มาร่วมอำลาตำแหน่งด้วยนะครับ และอีกหนึ่งท่านครับขอเสียงปรบมือน้องโยธินผู้ชนะเลิศนะครับผมสุภาพบุรุษเมืองย่าปี 2023 Please welcome คุณวาฮิม from Singapore วันนี้นะครับจะมาร่วมเป็น ผู้ตัดสินนะครับผมแล้วก็ต้อนรับน้องๆผู้เข้าประกวดสุภาพบุรุษเมืองย่าเพื่อไปต่อที่เวที International ของเราครับโอเคครับตอนนี้นะครับผมเราก็ครบแล้วนะครับผมกับสำหรับผู้เข้าประกวดทั้ง 20 ท่านแล้วก็น้องๆแล้วก็ผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับผมจะ ขออนุญาตนะครับผมเชิญทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของการประกวดนั่นเองนะครับผมสำหรับในช่วงของการเดินพรมแดงผมขอจบเสร็จสิ้นไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปพบกันที่บนเวทีเลยครับขอบคุณครับ